สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้ค่ะเมย์ก็จะมาพูดถึงการเลเซอร์กันค่ะ คราวนี้ไม่ใช่เลเซอร์ธรรมดาแต่เรียกว่ามันคือการทำ YAG ค่ะทุกคนที่จะลงลึกกว่าเลเซอร์ปกติธรรมดา ถอนรากถอนโคนของขนของเราเนี่ยได้หมดจดจริง ๆ ค่ะ แต่จะเป็นยังไงบ้างทำยังไงบ้างเจ็บไม่เจ็บยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันแบบเต็มๆ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่เมย์ได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำเลเซอร์ค่ะ ซึ่งการทำเลเซอร์ในวันนี้มันคือการทำเลเซอร์แบบ YAG ค่ะ และคลินิกที่เมย์ไปทำมานะคะ นั่นก็คือ The Klinique ค่ะ สาขาที่ทำก็คือสาขาพารากอนนั่นเองค่ะ เป็นสาขาที่ไปง่ายอยู่ใจกลางเมืองนะคะ จะอยู่ที่พารากอนชั้น 4 ค่ะ อยู่ในโซน South ออกจากลิฟต์เลี้ยวซ้ายเจอ The Klinique เลยค่ะ การทำเลเซอร์ YAG หรือกำจัดขนที่ The Klinique นะคะ จะเป็นแบบ Gentle YAG Remove เป็นการทำเลเซอร์ขนแบบ YAG ที่จะลงได้ลึกถึงรากถอนโคนของน้องขนเราเลยค่ะ ซึ่งการทำทุกกระบวนการตรงนี้จะอยู่ในมือของคุณหมอเป็นคนทำทั้งหมดค่ะ และเครื่องเลเซอร์ YAG ตัวนี้นะคะ เป็นเลเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศอเมริกา ที่ได้รับการรับรอง US FDA ค่ะ ที่บอกเลยว่าจะไม่เจ็บ แล้วก็มีความอ่อนโยนต่อผิวแบบมากๆ สามารถยิงได้หมดเลยนะคะ ทุกส่วนของร่างกายที่มีขนที่เราต้องการกำจัดออกนั่นเองค่ะ ซึ่งการ YAG นะ พูดกันแบบเอาง่ายๆ ภาษากันแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ การ YAG มันจะลงได้ลึกมากกว่า เท่ากับว่าขนใหม่ก็จะขึ้นช้าด้วยค่ะ แต่มี condition อยู่นิดนึงนะคะ นั่นก็คือห้ามถอนเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งแว็กซ์ออกก็ห้ามนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกรำคาญขนก่อนที่เราจะได้ไปทำเลเซอร์เนี่ย ก็จะแนะนำให้เป็นการโกนจะดีกว่านะคะ เพราะถ้าเกิดเราแว็กหรือเราถอนเนี่ย มันก็จะไปทำเลเซอร์แล้วไม่ได้ผลดีเท่ากับการที่เราโกนแบบชั่วครั้งชั่วคราว แล้วไปเลเซอร์ YAG อย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ ประมาณ 3-5 ครั้งเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าขนขึ้นใหม่ช้าลงและมีความบางลงเรื่อยๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า The Klinique เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Gentle YAG Remove ฉะนั้นแล้วค่ะจะมีความอ่อนโยนมากๆ สามารถทำในจุดที่มีความบอบบางได้ ไม่ว่าจะเป็นขาแขน รักแร้ หรือแม้กระทั่งจุดสำคัญนะคะ อย่างการทำบิกินี่หรือแม้กระทั่ง Brazilian นั่นเองค่ะ Gentle YAG ของ The Klinique เนี่ยเขาเป็นเครื่องรุ่นใหม่ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเครื่องรุ่นใหม่มันจะมีหัวเป็นแบบเหมือนสีทองอะทุกคน พลังงานของเขาจะสามารถลงลึกได้ถึงรากขน แล้วก็จะช่วยป้องกันการเกิดขนใหม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็การทำอ่ะมันจะจำนวนครั้งน้อยกว่า หมายความว่าคือเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ แบบตลอดเวลาเป็น 10-20 ครั้งก็ได้ทำแค่แบบประมาณ 3-5 ครั้งเนี่ยมันก็จะเห็นผลในเรื่องของขนใหม่ขึ้นน้อยลง รวมถึงอ่อนตัวลงมากๆด้วยค่ะ และข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยของการทำเลเซอร์แบบ YAG นะคะ คือมันจะไม่ทำให้เกิดการเป็นขนคุดค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นหนังไก่ด้วย ปัญหานี้อาจจะเป็นได้มากในหลาย ๆ คนรวมถึงตัวเมย์ในอดีตเนี่ย คือตอนวัยรุ่น อายุประมาณแบบเด็กๆ10 กว่าขวบเนี่ยพอมันมีขนรักแร้ขึ้นมาเราก็คือไปปรึกษาคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ก็คือแนะนำการถอนค่ะทุกคน ซึ่งการถอนมันก็ทำให้เกิดเป็นหนังไก่รักแร้ไม่เรียบค่ะคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าเกิดเมย์รู้จักนวัตกรรมพวกนี้เมย์คงขอคุณแม่ไปทำค่ะ เพราะปัจจุบันราคาก็ไม่ได้สูงแล้ว แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำซ้ำๆแบบ 10-20 ครั้งด้วย มันทำแค่ประมาณ 3-5 ครั้งเนี่ยมันก็จะเห็นผลรวมถึงบางคนเนี่ยที่ขนอาจจะไม่ได้แบบหนามากอยู่แล้วอะมันทำแค่ประมาณ 3 ครั้ง 5 ครั้งเนี่ยขนใหม่ก็แทบจะไม่ขึ้นแล้วด้วยค่ะ อย่างที่เมย์บอกไปคือเมย์ไปทำมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน และครั้งนี้คือเมย์ทำทั้งตัวค่ะ คือทำแขนทำขาทำหมดเลย ทุกคนยกเว้นแค่จุดนั้นนะทุกคนคือเมย์ยังมีความแอบกลัวในใจ แล้วก็มีความเขินอยู่ แล้วก็รวมถึงวันที่เมย์ไปทำเป็นประจำเดือนด้วยนะคะ เมย์ก็เลยไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหาขนขึ้นเยอะขนหนาขนเข้มเนี่ยเมย์แนะนำจริงๆนะให้ไปทำเลเซอร์ YAG เพราะว่ามันเจ็บน้อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างเลยคือการที่ไปทำที่ The Klinique อะมันจะผ่านมือของคุณหมอเป็นหลักเลยค่ะ คุณหมอจะเป็นคนทำเป็นหลักก็จะมีแค่ผู้ช่วยที่ช่วยเป่าลมเย็นทำให้เราอะเจ็บน้อยลง รู้สึกถึงความร้อนน้อยลงเท่านั้นเองค่ะ แต่คุณหมอจะเป็นคนเช็คเส้นขนของเราเองว่า จุดนี้แขนจะต้องใช้พลังงานประมาณเท่านี้ รักแร้จะต้องใช้ประมาณเท่านี้ ขาส่วนบน ขาท่อนล่าง ตรงเข่าอะไรเงี้ย มันอาจจะต้องใช้พลังงานที่แตกต่างกัน คุณหมอจะเป็นคนพิจารณาเองทุกจุดค่ะ นี่เลยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ The Klinique ในการทำ Gentle YAG นะคะ ที่เมย์ค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วคุณหมอน่ารักมากๆทุกคน อีกอย่างหนึ่งคือเมย์รู้สึกคุณหมอผิวดีมากเลยอ่ะ คุณหมอสวยแล้วผิวดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจมากๆเลยทุกคน คุณหมอค่อยๆทำค่อยๆถาม ค่อยๆแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตอนที่คุณหมอถามโอเคไหมเมย์พูดตรงๆเลยนะว่ามันไม่เจ็บจริง ๆ ค่ะ อาจจะมีแค่บริเวณที่โดนกระดูกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความแบบสะดุ้งสักนิดหน่อยแบบเล็กๆ น้อยๆ แต่จริงๆ แล้วโดยรวมคือมันไม่ได้เจ็บค่ะ แต่อาจจะตกใจบ้างในบางจุดแค่นั้นเอง รวมถึงตอนนี้ค่ะหลังจากที่เมย์ทำมาได้ 1 สัปดาห์นะ คือบอกเลยว่าขนใหม่อ่ะขึ้นน้อยมาก แล้วขนใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนตัวลงจากตอนแรกๆมากๆเลยค่ะ คืออย่างเมย์มันจะมีขาจุดหนึ่งอ่ะที่มันแบบเมย์ไปโกนเล่นตอนเด็กๆแบบไม่ใช่โกนดิเมย์ไปตัดขนมันเล่นอ่ะ มันทำให้จุดนั้นเป็นจุดเดียวของขาเมย์ที่มีขนขึ้นแล้วดำที่สุดแข็งที่สุดเป็นตอเลยอ่ะแต่ว่าหลังจากที่ไป YAG มาแล้วแค่ครั้งเดียวนะทุกคนผลปรากฏว่าขนที่มันขึ้นใหม่อ่ะมันขึ้นบางมากๆแล้วมันก็ขึ้นมาสั้นมากๆเลยทุกคนคือแบบขึ้นน้อยมากๆเลยอ่ะนี่ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ้ยพูดตรงๆว่าไปลองค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาขนขึ้นเยอะๆหรือน้องๆคนไหนที่แบบกำลังอยู่ในวัยใสแล้วกำลังจะต้องแบบหาวิธีในการกำจัดขนโดยเฉพาะขนรักแร้ที่มันขึ้นไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่หรือขนขาที่มันอาจจะขึ้นเยอะจนเกินไป ลองไปเลเซอร์แบบ Gentle YAG ที่ The Klinique ดูค่ะ มันไม่เจ็บจริงๆ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องขนคุดหรือหนังไก่เลย มันขึ้นช้าลงและขนขึ้นใหม่ก็มีความบางมากๆ แถมที่สำคัญเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆด้วยค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไปลองทำเลเซอร์แบบเมย์เนี่ย ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ The Klinique ค่ะ ซึ่ง The Klinique มีหลายสาขามากๆ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากไปลองทำลองกดเข้าไปดูนะคะว่าเขามีที่สาขาไหนบ้างใกล้บ้านเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ลองไปทำดูรับรองว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีไม่แตกต่างกับเมย์แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ